นี่รองพ่จอเมดซีือที่รกใจเฉเดอร์กูยอมรัห้จ่ข้อดีอีกหนึ่งข้อของประกันภัยชั้นหนึ่งสองบวกสามบวกไฮเตียรงริจาอยู่จู่ไฮเดียข้อดอีอีกหนึ่งข้อแล้วลุกเชลล์รออยู่ให้ไฮเดียแล้วลุนโรนะอยู่น่าเสื้ออยู่จิมโรเลย ย่ให้เตียนเล้หลอนโรอยู่เอเล้วหัวหมอตัวอยู่แล้วเตียโอ้กูจีมั่วกูจีเขียกกูจีเทกูจีคอโตเนี้ยย่ให้เตียอยู่รู้ใชคมาประกันภัยจันอีจันอ้อบวกไปบวกเนาะแต่ประกันภัยเราคออยู่รู้ใชโง่ประกันภัยจีสนใจย่อเดียนอยู่ทุกคู่กรณีจีมั่งเนี้ยเทยอยู่จีมั่งเนี้ยคออยู่รู้ใช้อยู่ตัวประกันภัยเต่คอรออยู่รู้ใช้คออยู่รู้ใช้ตาเตียประกันภัยหมาบูเรียกร้องอยู่ทุกคู่กรณีซื้อทูอยู่ร้านโรงหุ่นซื้อย่ให้เตียนนี่คือจีมั่วประกันภัยจันอีอ้อบ ไปบมวกแต่แล้วเราอ,อยู่แต่และหัวหมอดเรอยู่กูจีม่วกูจีเหยกูจ hey ีคอรตรเนี้อยู่ึงเชยอยู่อยู่จุไปเรียกร้องอีเลงต้องไปฟ้องร้องเองต้องไปฟ้องร้องที่ศาลเองหรือว่าฟอ้องร้องตํารวจเองเพราะนอกคือถ้ายอดตอยู่จีม่วประกันภัยแต่อยู่ม่วประกันภัยแต่ประกันภัยยูรอคออยุ่เชยเสียอเตะเลยอยู่หัวหมอด าปไปจอดีม no ้งเทรเดอร์ม so ่วประกันยงทัวถึงม่วยอห้เตียไปจอดกปทีม้งนิติสาวประกันตูตัวตกุไล่สูงแปดแปดหกเก้าหกกสองสกูตรกไล่กูว่าประกันย่อบไว้ัทคุณดาลำพูนอนเท่ร์ม้นอชีลอูตัวตรงกูไล่กูสาาปไปจอกุฏีม้งเทรเดอร์ให้คำปรึกษาไปจอดกุฏีนี้เทรเดอร์กูย่อรอ่อกรณีตัวอย่างเป็นเคสของตะลอองโดยไปจอดที่ีมงลงนะ คิดของตลอดเลยเหรอคุอยากูกุณคุณรีลูกค้าหน่อตลอดนั่ง,งก็กูตู้ลูกค้าว่า กันภัยเหนอจันสามวงเดือเหอตะลอะเะใช้มุชาพูต่อพยาชาพูตดพยาเต่มว่าไอตุมีอยูนักเรียนหล่อโจหนึ่ขอหัวเชโรหนึ่อหัวเชจิโปไวจานตุมีอยูนักเรียนแต่จิมุนเทนี่เราจิมุยะอหนลูกเชเราแต่หเมื่อประกไศจันสามวงกันในหัวัวขุนเจานเจโอเนิ่มตัต่อไอุ่มาพูดประกาศต้นเทียก้อนหนึ่งก็อนกันมุนเทียนึงเด้อเจสุดท้ายประกาศคอรอกุรีลูกค้าลูกเชตันชอเจสุดท้ายเจประกันภัยเจมูเรียก ลอแอรเนี่ยมีนักเรียนนักอดิเนี่ยวีิสิพนายนยกกรณีตัวอย่างเคสตัวอย่างประกันไพยชั้นสาบวกเดอะอรลรูตตลอดอไปรูตตลอดอเนาะคู่ว่าหนุมมึงูว่าแม่เนาะหผมเบลูแม่เนาะเด้มเทชิมานายบไปจงไฮเยไปจงไเทชิมาเาะอุฮัลลกพุน่าลำพูเนาะนคือสาัอวประกาเตหูตัวตไลเนอร์ูนแปดแปดหกเก้าหกหกองหกลนเนาะซึเนไปเจอไปซีม้งแต่ก็ไป็ลิงสุดทัว 还领导笑那时候。